สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดถ้ำภูผาแอก เนี่ยค่ะ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้
มีไก่นำทางตัวหนึ่ง
ติดเหลืองนะเนี่ย เนี่ยไกด์นำทาง เนี่ยไหว้หลวงปู่ลิ้น เนี่ยค่ะ ข้างบน
พูดดังๆ
หืม พูดดังๆอันนี้ ข้างบนก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ใครมากกอกก็ให้ขึ้นมา เที่ยวชมได้นะคะ นี่ นะคะ
รังผึ้ง
อืม ถ้าหนูซูมมันจะเห็นไหม
ดึงเข้ามา
นี่เลยซูมก็อย่างนี้หรือเปล่า
ดูภาพ
โอ้ยมือก็ นี่เหรอ
อืม
เอาแล้วมันจะไปไหน นี่
ก็หุบเข้าเหมือนเดิม
โอ้ยอันนี้ก็ลิ้นหอย อืม มาไหว้แล้ว ห้าม ตรงข้างบนห้ามผู้หญิงขึ้นนะคะ นี่เลย โอ้ย ได้ดูบรรยากาศนะ เดี๋ยวเราจะเดินไปถ้ำพระ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากช่อง เอ็น เอ็น Story ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ